ครับวันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ลองดูด้านในนะครับ ก็จะเป็น ตัวเครื่อง นะครับ กับคู่มือจะเป็นภาษาจีนล้วนนะครับจะไม่มีภาษาอังกฤษ นะฮะ ช่องนี้เหมือนเดิมนะครับมีช่องใส่ถ่านแต่ไม่มีถ่านมาให้นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการใช้นะครับ อันนี้ก็คือตัวนี้จะเป็นที่เปิด ใส่ถ่านนะฮะใช้ 3A 2 ก้อนนะครับ ใส่ถ่านเข้าไปนะครับ ก็ กดตรงนี้ก็เริ่มใช้งานได้เลยนะครับนี่ครับหน้าจอ นะฮะ ก็ใช้วัดอุณหภูมิได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็จะขึ้นเป็นจอสีเขียวนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดเสียงนะครับอันนี้ก็คือไม่มีเสียงนะครับ อันนี้จะไม่มีเสียงนะครับ อันนี้จะมีเสียงครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มปรับเปลี่ยนตัวค่าของมันนะฮะเป็นจากเซลเซียสเป็น ฟาเรนไฮต์ นะครับอันนี้จะเป็นฟาเรนไฮต์นะครับเดี๋ยวเราก็กดกลับมาเป็นเซลเซียสเหมือนเดิมนะครับ ส่วนปุ่มตรงกลาง นะฮะกดค้างไว้นะครับ ก็คือมันจะเป็นภาษาจีนนะฮะ ด้านบนนี้ก็คือจะเป็นการวัดอุณหภูมิวัตถุ นะครับอันนี้จะเป็นวัดอุณหภูมิวัตถุนะครับ กดค้างไว้อีกทีหนึ่งจะเป็นตัวล่างนะฮะตัวสั้นๆเนี่ย จะบอกว่าเป็นการวัดอุณหภูมิร่างกายนะครับ นี่นะครับเครื่องนี้ก็ จะใช้ไม่ค่อยไม่ยากอะไรตรงนี้จะมีรูปยิ้มนะฮะก็หมายความว่าหน้าจอเป็นสีเขียวก็คือคุณไม่ได้เป็นไข้ก็ถือว่าดีนะฮะเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่า เนี่ยฮะก็คือถ้าเป็นไข้เนี่ยตัวการ์ตูนเนี่ยจะเป็นรูปแบบเศร้านะฮะแล้วก็ขึ้นว่าไฮ นะฮะแล้วหน้าจอก็จะเป็น กันนะฮะ เนี่ยฮะหน้าจอก็จะเป็นสีแดงถ้าไฮเครื่องนี้ตั้งอุณหภูมิไว้อัตโนมัติที่38องศา เซลเซียสนะฮะว่าถึงจะถือว่ามีไข้เพราะฉะนั้นถ้าเกิน38เมื่อไหร่เนี่ยฮะ ถ้าเกิน38เมื่อไหร่หน้าจอมันจะเป็น นะฮะ เนี่ยฮะมันจะเป็นสีแดงนะครับ แต่ถ้าไม่ก็จะเป็นสีเขียวปกติ ใช้ไม่ยากครับใช้ง่ายๆนะครับเครื่องนี้ โอเคครับตามนี้นะครับสวัสดีครับ